我妈妈呢？ all the windows. You my camera. This is how you cut sugar cane <laughs> in the year 2024. <laughs> you don't use a knife. Mm -hmm. ค่ะครั้งแรกที่แป๋วเห็นใกล้ๆนะรถตัดอ้อยนะคะแล้วก็รถตัดอ้อยแล้วก็ไอรถคนรถอ,อะไรแบบใกล้ๆ,ๆแล้วก็เป็นเจ้าของฟาร์มกระตันคุณบอดี้1วินาทีได้กัน2วันไม่ใช่นี่ไงยัง Dat is goed. Wat kan ik zeggen? size is yeah. de yeah. yeah, yeah, size on that I yeah. ton, like, but... mm. right, the trailer. Ja. Dat allemaal nog Ja. Ja, maar dat one, daarvoor is het een beetje De on that zijn bigger. Ik weet niet of het weegt van 8 tonnen langs. Mijn duimpje Tito's. Oh go on. 21st century sugarcane farmer. Mm. Oh, here comes some truck. You might put it in the truck first, I don't know. Mind the potatoes! He knows what he's doing. See that? You know they fill that up and then they tip that in the truck. Don't they? Mm -hmm. You know that? Yeah. So why they, um, they want to borrow a that land there for park. I think once they've got this couple of rows done, I think they'll do it an A. Yeah. Mm -hmm. Yeah. yeah. I'll be surprised if you keep going. No, you can not come come in. and I, I, I don't know. Maybe it's he well, can. got that he can do it there. Yeah? Alright, okay. Properly, yeah. Mm. Okay, okay. God, we haven't had no rain in three months, four months. Yeah. Unfortunately, it is near the top. Mm. He's got stuck. Uh, that's why our sugarcane is still green. It's still growing. Mm. รถจะว่าจะตัดสักหน่อยก่อนที่จะข้ามอ่ะเอาไปเอามารถติดค่ะมันมันแบบว่าดินรุ่มนิดนึงตรงนี้ก็เลยติดอตอนนี้ก็คือจะเอา,อา,ารถทางนั้นไปดินดินมา เ,เราจะทำี่าก็มันก็มีแต่งตักเดียวนึ่งคะติบโอเคค่ะเดี๋ยวคนทีนีกต่อนะ all the gear they've got this has happened before. 在那个角落。 het is toch begint de kou te

不 <laughs>。

ค่ะคนุนินต่อนะคะสวัสด,ดีค่ะเ,เพื่อนๆหลังจากเมื่อวานที่ลองเอารถเข้าตัดดูนะคะก็รถก็นี่เลยค่ะติดค่ะรถติดเพราะว่า,าพื้นที่มันเป็นที่รุ่มเนอะน้ำก็เลยแบบซึมนิดนึงแล้วทีนี้รถก็เลยติดก็เลยแบบว่าตัดไม่ได้เลยรถเข้าไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าได้ก็เฉพาะตรงที่มันแห้งแล้วที่นี้พก็เลยตัดสินใจที่จะเอาคนตัดเอารถคงตัดไม่ได้เพราะว่ากลัวติดอีกถ้าตัดก็คือได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นตแล้วทีนี้ที่เหลือก็จะให้คนตัดอยู่ดีก็เลยเปลี่ยนใจก็เลยจะให้เอาคนมาตัดรถก็เลยต้องไปที่อื่นสรุปแล้วคือไม่ได้ใช้รถ <laughs> นี่ค่ะติดเมื่อวานกลัวเขาติดอีกเพราะว่าตรงนี้ก็คือคงติดเหมือนกันน่ะก็เลยไม่ได้ก็เลยยองบอกลารถสองคันคันหนึ่งไปแล้วตั้งแต่เช้าฮะประกุนปาร์นิวอากูดนิวเอ็กดูนิวอ่าร์นิวเอ็กดูนิว ฉันก็ไปในอีกนาทีนึงถอดกางเกงออกนั่นเป็นข่าวดีอยากได้ข่าวดี่าดีนั่นไม่สามารถเข้าไปได้รถเข่าป่ะ大姐ทุกอย่างต้องถูกตัดด้วยือและมันจะไม่ใช่มือของฉันเพราะฉันยังไม่ได้รับมัไปรถไอ้ที่มันรูมนะจ๊ะนามมันนันซึมแน่นิดนึงเราที่นี่ไปรดกันเลยน้ําหนักรดกัเลย เพิ hmm? they ่งร uh ู huh. uh, uh ้จาว่ารถรถมันสิน้ำหนัก่าไรอรู้ว่าจกตันเนาะใครรู้บอกด้วยนะคะว่ารถตัดอ้อยประมาณนี้น้ำหนักกี่ตัน a team of um, Uh, sugar sugarcane cutters are coming out mm -hmm. and we've been told mm -hmm. they'll do it in one day mm -hmm. by yeah. hand. Yeah. No burning. No burning. Very good. Okay. What happens to the little bit of sugar cane you There's about a kilo in there. <laughs> so, we've only got two weeks. โอเคจ้านี่แหละค่ะไปเผาไปไหนไปเผาไค่ะนโอเคค่ะเดี๋ยวพามาดูเหตุผลทำไมมงนี้ก็คือแห่งดีจ้ะแห่งดีเนาะบัดที่นี่ ก็เลยตัด <frig> ส <Al well> ินใจที cl ่จะเอาคนมาตัดเอาจ้ะเพราะว่าน uh ี่ค่ะกลัวรถติดอีกทินดินมันดินมันรุมเนาะค่ะเนาะดินมันหุมเนาะมันหุมมันหุมนี่จ้ะรถกิเลยติด เราไ่ตันเลยติด hmm. ก mm ็เลยยานติด hmm. อ so mm ีก hmm. ก so mm ็เลยก็เลยต้องเอาคนมาตัดจ้ะลองว่าติดอีกแน่นอนเนาะ t ้าองล t นิ้วแล้วก็ไห็นไมะ่ที่คุณเหเ e ลาหกน h e อเกบ้วฉ a นจตอนแล้ว a f ออน่จ้ะติดขัดเนาะ dus k e r หว o ง t ่ e n ุก i n เก็บสัญญา t แล o n า e r ั้นเรากำลั e r ะแปลงข g าวฟาร์มเราจะ n ม a ทำสุ e เก็ต g ีกต o อไป e r ้วเร e จะทำข้าวฟาร์ u เพรา t ว e าดิน o า e ที m มันค่อ d เปยเป็นไปหน้านะจ้ะเนาะผู้เป๊วก็เลสิเอาเ่ื่ะตัดอ้อยต่อนี้ออกไปแยกกับสีไทยพวนไทยยังเวรอยอดเข่าจ้ะ เยันยันนากรยอดเขาได้เนาะอืมฮึอืมฮึอืมฮึอยากทำบ่อซึมอ่ะเด็กห้าวจะเลยมไปวะใดจะไปไม่ได้ค่ะรถหนักโอเคค่ะอาจจะสั่นๆนิดนึงเนาะ so we we nearly had a a, a rice a sugar cane harvest right <laughs> okay อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิองภามาเบืองแบบนี้จ้สจีด้ยันจีดาเห็นว่านั้น ว่ามันลมซมหน่าจะเนาะมูอว้านกระติดครับนะาจะฮะน,นี่ติดครับว่าลดน้ำหนักเยอะเนาะจะน้ำหนักเยอะนีาาน่แล้วประกาศเสียงอีนาากน่าจะพอมองนี้มันพุม่มครับ well, อืมฮโอเคไปเล Right then uh, about four thousand people are gonna are you turn warm? up. It's it's just nice, yeah. <laughs> about four thousand people are gonna turn up now to go to okay. this down in one day. Okay. I believe that when I see it. Sure. Bye.